วันนี้ทีมงาน My Mate Nate และ Total มาช่วยสร้างโรงเรียนบนดอยกลางหุบเขาที่เชียงใหม่ ในประเทศไทยมีโรงเรียนทั้งหมด สี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียน แต่ยังมีบางโรงเรียนที่ยังรอการพัฒนาและปรับปรุงให้น่าเรียนยิ่งขึ้น เช่นที่นี่ครับ ศูนย์การศึกษานอกระบบบ้านบางฟาน ตั้งแต่เราเดินทางเข้ามาเส้นทางที่นี่คือลำบากมาก ออกจากเมืองกว่าร้อยกิโล นั่งรถไปสองชั่วโมงกว่าๆ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่ล้มหนูครับดูมีแต่เหวไปเลยไปชับลูกดึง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 
ไปไป
โอเคโอเคไอ้บอลขึ้นบอลขึ้นจับไปก่อนพี่ชายจับไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
มันหยุดไม่ได้พี่ชายมันต้องอยู่ข้างล่าง
เล่นกูอีกแล้ว
เราก็เดินทางขึ้นเขามาเรื่อยๆ และต้องชมธรรมชาติประเทศไทยสวยไม่แพ้ที่ไหนในโลก ถึงแล้ว โอ้โห เด็กที่นี่น่ารักมากเลย แต่แฟนผมน่ารักกว่า เอาละถึงเวลาที่เราจะเริ่มสำรวจ และดูว่าเราจะพัฒนาที่นี่ยังไงได้บ้าง สิ่งแรกที่สังเกตตั้งแต่เข้ามาที่โรงเรียนคือ ห้องน้ำร้างมันใช้ไม่ได้ ต้องแก้ เอ็มเพียบอลพวกคุณมีรับผิดชอบทำห้องน้ำ
ได้ครับพี่
ส่วนผมต้องไปที่อื่น ไว้ใจได้ไหม
ได้แน่นอน
โอเคเต็มที่
ก็เดี๋ยวเราก็รื้อ
เก็บออกหมดเลย
เต็ม
ตะปูตะปู
มันไม่ควรจะไปอยู่ข้างห้องน้ำ
ลองดิลองดิ โอ้ยระบบตูดมาทำงานดีกว่า
การดูแลรักษาสุขภาพ การกีฬามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นจะมอบความรับผิดชอบให้นายชาบกับแบงค์ดูแลตรงนี้ให้มันเป็นที่เล่นที่ปลอดภัย มีอุปกรณ์ดี และจัดให้มันเป็นที่ดีให้เด็กๆเล่น
นี่พี่ยับดู
เขามีอุปกรณ์กีฬาแบบนี้เหรอ
อันที่พอใช้ได้สองอัน
ใช้ได้สองอันก็เดี๋ยวซื้อลูกฟุตบอลซื้ออะไรมาให้เขา
ใช่
อันนี้เราต้องเปลี่ยนหนึ่งแล้ว
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนตะข่ายให้เขา
และความรับผิดชอบของเนทเอวาและจุนคือห้องเรียน แต่ตอนนี้เขาเรียนอยู่เราไม่อยากรบกวน เพราะฉะนั้นเราต้องมองและดูว่าเขาขาดอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ผมเห็นคือกระดานดำกับอุปกรณ์การเรียนสมุดปากกาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อใช้ในการบำรุงสมอง เพราะนี่คืออนาคตของประเทศเราต้องช่วยให้เขามีโอกาสที่จะเรียนดีๆที่สุด
ที่หนูเห็นนะคะ อย่างแรกเลยคือโรงเรียนทุกที่ต้องมีโต๊ะกับเก้าอี้แต่ที่นี่นักเรียนทุกคนนั่งเรียนบนพื้นซึ่งไม่มีความสะดวกสบาย
ของจูนคิดว่าสื่อการเรียนการสอนพวกฟิวเจอร์บอร์ดพวกกอไก่ขอไข่หรืออะไรเงี้ยมันมันน่าจะต้องอัปเดตบ้าง
ที่เราอาจจะไม่ได้แบบ
ออกแรงมาก
ไปออกแรง
แต่เราออกไปใช้ตังค์
เพราะเราสายเปย์
ทีนี้แล้วผมเราก็มาดูว่าเราต้องซ่อมแซมอะไรบ้าง รูผนังมีรูเพดาน
ชักโครกมาติดตั้งด้วย
ขั้นตอนนี้ต้องคนมืออาชีพละให้โทโทช่วยดีกว่า
ใช่
และงานนี้เราได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือช่างคุณภาพจาก Total บอกเลยเราใช้เครื่องมือช่าง Total ตลอดแทบทุกคลิปของ My Mate Nate ของเขาดีจริงๆ เราต้องลงไปในเมืองร้อยโลเพื่อซื้อของ เรากลับมาวันนี้ไม่ทัน เพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม นอนบนดอย พอเรากลับมานี้ต้องเสร็จ แล้วพอเรากลับมาเราค่อยทำข้างบน โอเค
โอเค
นอนที่นี่นะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีพี่ฟอร์ดอยู่ ไม่ได้อยู่คนเดียว
ถึงแล้วเรากำลังซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียนและทุกสิ่งทุกอย่างที่โรงเรียนขาด เรามีเงินจากหลายทางที่มาช่วยเหลือวันนี้ แน่นอนเรามีจากบริษัท My Mate Nate จากบริษัท Sunflow เอวา แล้วก็ครอบครัวของเอวาอาม่าอาอ้อพ่อแม่พี่น้อง พวกเขาก็ช่วยกันบริจาคด้วย เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนเลยเราต้องใช้เงินให้คุ้มที่สุดที่เราทำได้ เราแยกย้ายซื้อเยอะ และเราจะเอาไปฝากที่น้องๆบนดอยนะครับ
ปากกาค่ะ เอาไปเลยสิบอัน
อ๋อนี่ครับปากกาไว้บอร์ดครับสิบแพ็คเน้น
ๆนอกจากนั้นเราต้องเอาพวกดินสอสีแล้วก็สมุด
หลายคนอาจไม่รู้นะ แต่การเรียนรู้คือสิ่งที่ผมให้ความสำคัญมาก สมัยเรียนผมได้เกรด สี่จุดศูนย์ ตลอด คุณอาจจะคิดว่าเอองานในอนาคตไม่ต้องใช้ เป็นยูทูบเบอร์คุณก็ต้องใช้วิธีคิดเลข คุณต้องคำนวณงบ เพื่อคลิปคุณต้องทำทุกอย่าง คุณต้องรู้เรื่องภาษี คุณต้องเรียนรู้เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจเรียน คุณกำลังสร้างอนาคตเพื่อตัวเองจริง
ๆกบเหลาแบบนี้รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลา
นั้นเอาเยอะๆเลยครับ ให้เขามีอุปกรณ์พอสำหรับรายปีเลย ในระหว่างที่เราซื้อของทีมห้องน้ำเขาก็ขยันทำงานหนักมาก เทดิน ผสมปูน เพื่อทำพื้นห้องน้ำใหม่ และตอนนี้บอนพยายามเปลี่ยนหลังคาเอง แต่เขาทำไม่ได้
กูว่าแล้วบอลลงมาแล้วให้เขาทำเลย
กูคิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันเลย
ไอ้เรามาช่วยเรามาเป็นภาระอ๋อเนี่ย
ก็วางยังไม่ตรงรูเลยเมื่อกี้
อันไหนเราทำไม่ได้ก็ให้โทโทช่วยดีกว่า ตัดภาพมาที่เอวากำลังยิบของเพลินมากเลย
เอาจริงๆสนุกมากเลยอะจุนเพราะ feel มันเหมือนแบบว่าได้ช็อปโดยไม่ต้องคิดคือคิดเรื่องแต่แบบหยิบแล้วมันเพลินแบบเฮ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้แล้วแบบมันรู้สึกดีที่ได้ทำความดี
เราได้จ่ายด้วยความหวังดี เราแบบอยากให้มันเลยแบบสนุก
มันจะมีคำว่าอิ่มจังตังอยู่ครบใช่ไหมแต่นี่คืออิ่มบุญจังแต่ตังไปหมดเลย <laughs> ใส่เปย์อยู่แล้วไม่เป็นไร
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือโต๊ะเรียน ซึ่งเราเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบคุณภาพความทน เพราะว่าไหนๆใช้กับเด็กมันก็จะพังเร็วเพราะฉะนั้นเราเลือกอันนี้เราจะเอาเก้าอันเลยนะครับอาจจะเยอะเกินไปแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราสามารถใช้ในหลากหลายหรือเมื่อไรก็ได้ที่ต้องการมา
ได้อะ
ได้ก็ได้ ตอนนี้ดูเรามีทั้งหมดโต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของ
มีแอร์มีพัดลม
ไม่มีแอร์ไม่มีแอร์หนู แอร์มันค่าไฟแพง
พี่สาวแกล้งอ่ะหนูก็งงอยู่พี่เนยบอกว่ามีแอร์ไม่เขาต้องจ่ายค่าแอร์เอง
<laughs> ไม่มี แล้วมีโต๊ะมีเก้าอี้ดูทุกสิ่งทุกอย่างของใช้ในห้องน้ำ
แล้วยังมีข้างหน้าอีกที่ไปแล้ว
มีข้างหน้าอีกเยอะ อันนี้คือแค่ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเรากำลังรีบเพราะฉะนั้นเราไม่เวลาถ่ายหมดรอให้เราเห็นทุกอย่างที่โรงเรียนเลยครับมีอีกเยอะเลยเราต้องไปซื้ออุปกรณ์กีฬาเราต้องไปทำสนามเล่นเราโอ้เยอะตอนนี้เราต้องรีบขนของขึ้นรถเพราะเราจะต้องรีบไปซื้ออุปกรณ์กีฬาต่อด้วย ตอนนี้ห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วเอ็มกำลังปิดรูโอ้โหเอ็มทำงานดีเลยส่วนเพียวนั่น
ไอ้เมื่อกี้ที่ยัดออกไปแม่งร่วงมาหมดเลยเพียวเดี๋ยวทำฝั่งนี้เสร็จต้องไปทำอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ
สวยงามเป็นไง
โอเคอย่างน้อยก็วิธีทำไม่เหมือนกันแต่ปลายทางก็เหมือนกันอยู่ดีอ่ะไปเดี๋ยวไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับ
กีฬาที่ทุกคนเล่นได้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ฟุตบอล
เอาไปเลยหมดเชล
เออ อ๋อหมดเลย
เฮ้ยมันเป็นหมวกแบบใส่ว่ายน้ำไงคืออะไร
อันนี้ไม่ใช่ว่ายน้ำอันนี้คือกันชนแต่ดูว่ามันแข็งแรงแค่ไหนพร้อมไหม
อ๋อ ครับอ่ะเดี๋ยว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 ส่งโรงพยาบาลด้วยนะ
เอ อ โอ้นี่กันชนบ้านเด็กไม่ต้องการกันชนแบบนั้น
เอาล่ะนี่เพื่อเด็กๆอยากเล่นฮูลาฮูป
เล่นเป็นไหม
เป็นดิเออ
ยังเล่นได้
โอ้ยเอวไม่ค่อยได้ใช้งาน นี่นี่มาเร็วนี่นี่นี่ ตะคริวจะขึ้น
ได้อุปกรณ์ครบแล้ว ตอนกลางคืนที่นี่มืดมากมองไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวเราจะต้องมาติดไฟเพิ่มด้วย เช้านี้เราเอาของขึ้นมาถึงโรงเรียนแล้วทุกคนที่นี่มาช่วยกันหมด
ตอนนี้ครับเราจะติดตรงนี้นะเพราะเป็นทางเดิน
เออ
นี่ใครอยากสั่งซื้อสามารถติดต่อโทโทได้อ่าเราก็ติดไป
แต่ของเฮียดีที่สุด
ใช่
ใช่ไหม
มีดีกว่านี้ไหม
ใช่มี
นี่
แต่
นี่คืนสังคมคืนให้สังคมเยอะเลยครับ
ไปไกลๆเลยนะ นี่เราก็ติดแล้วครับแผงนี้นะดูเราสามารถปรับระยะได้เห็นไหม
เฮ้ย
เวลาตอนคืนเด็กก็ได้เห็นไหมเด็กเดินขึ้นมาแล้ว มันจะได้มีแสงไฟช่วยในการมองเห็นป่ะเดี๋ยวเราไปติดต่อครับนี่ครับนี่คือแผงโซลาร์เซลล์นะแล้วก็นี่มีไฟหลอดหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปติดตรงทางเดินนี่ครับป่ะ
เฮ้ยแมงสาบ ตัวนี้นี่โอ้โหเต็มเลยแม่
นายไอ้
เต็มเลยออกมาจากไม้เต็มเลย
ไม่เก็บอาการเลย
นี่มันไปแล้วมันไต่มาทางมึงแล้ว
ผมสังเกตว่าธงชาติที่นี่เริ่มเก่าแล้วเราเลยจะมาเปลี่ยนให้ด้วยเฮ้ย ฝรั่งบอกว่าห้ามให้ธงโดนพื้น
ใครบอก
ตรงนี้แบบนี้
แบงค์มายืนดิแบงค์มายืนดิจะร้องเพลงชาติแล้วประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย ตอนนี้ครับเราเปลี่ยนธงชาติไทยเรียบร้อยแล้ว
นี่ธงชาติเปลี่ยนใหม่แล้วสวยงามตอนนี้ห้องน้ำสะอาดแล้ว เราได้หลังคาใหม่ไม่มีรูแล้ว ชักโครกใหม่มีที่ฉีดตูดพร้อมรูผนังก็ปิดหมดแล้วและโททได้สร้างทางกั้นใหม่ให้ด้วย มาถึงคิวของห้องเรียนแล้ว เราจะติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อให้มันน่าเรียนยิ่งขึ้น มีโต๊ะ เก้าอี้ สมุด ปากกา ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อการเรียนรู้ต้องดี เราได้ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์หลายจุดเลย จะได้เดินสะดวกปลอดภัยมากขึ้น เราก็ลงมือทำกันต่อเลย นี่เลยมีโกลฟุตบอลแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนเน็ตใหม่ให้ดีขึ้น ใครจะไปรู้ครับว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำในวันนี้ อาจจะสร้างอนาคตที่ดีให้กับเด็กๆที่นี่ได้ ห้องเรียนใหม่เสร็จแล้ว ไม่อยากให้เด็กๆนั่งพื้น เพราะจะปวดหลัง ก็เลยจัดโต๊ะใหม่ เก้าอี้ใหม่ กระดานใหม่ ได้เห็นคำสอนของครูชัดๆ อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างพร้อม ดินสอ ปากกา มีป้ายให้น้องๆได้เรียนรู้ และเราก็แจกสมุดให้ทุกคนเลย เมื่อมีอุปกรณ์การเรียนที่ดี น้องๆจะได้มีอนาคตที่ดีด้วย เพราะการเรียนดี แต่ยังไม่พอ เรามีขนมไว้ให้น้องได้กินอีกด้วย เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้กินของอร่อยของเด็กๆหลังจากเรียนเสร็จสามวันผ่านไปแล้วทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วมันถึงเวลาที่จะเรียกเด็กๆมา
มาดูกันค่ะว่า reaction น้องๆนะคะ ที่เห็นห้องเรียนใหม่ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง
พร้อม นี่คือวินาทีแรกที่เด็กๆได้เห็นห้องเรียนใหม่ เด็กๆทุกคนดูมีความสุขมาก ผมเห็นรอยยิ้มของน้องๆ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่พวกเราพอช่วยเหลือสังคมได้ แต่ใครจะไปรู้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของใครหลายๆคนได้